ดาราหนุ่มชื่อดังเผยสาเหตุรับงานบันเทิงน้อยลง หันเล่นการเมืองเต็มตัว ฟิล์ม รัฐภูมิเปิดใจรับงานในวงการน้อยลง หันไปเล่นการเมืองมากขึ้น เพราะอยู่พรรคใหญ่ขึ้น ตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้น ลั่นเลือกแล้วมีจุดยืนชัดเจน มีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้ใคร สำหรับฟิล์ม รัฐภูมิ โตคงทรัพย์ นอกจากเธอมีบทบาทเป็นดารานักแสดงและนักร้อง หนุ่มฟิล์มก็หันมาลงเล่นการเมืองเต็มตัวอีกด้วย ซึ่งล่าสุดหนุ่มฟิล์มได้เปิดใจผ่านสื่อถึงเรื่องการทำงานที่หลายคนสงสัยว่าจะไปทางวงการบันเทิงหรือการเมือง โดยเจ้าตัวบอกว่าจริงๆผมว่าหนักไปทางการเมืองมากกว่าครับ เพราะผมโตตามวัย ผมมองว่าสิ่งที่ทำให้แฟนๆมีความสุขมากจริงๆ คือคุณภาพของพวกเขามากกว่า ถ้าผมยังร้องเล่นเต้นรำอยู่แบบนี้ คือมันช่วยอะไรไม่ได้ ช่วยได้อย่างเดียวคือ เวลาเขาดูทีวี หรือฟังเพลงของผม แต่ว่าถ้าผมมาอยู่ในกระบวนการของรัฐบาล มันทำให้เราสามารถช่วยชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา หน้าที่การงานหรืออนาคตของเด็กๆ ที่จะโตต่อไปในวันข้างหน้า ต้องรับงานในวงการบันเทิงน้อยลง เพราะเราขยับตัวเองมาพักใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จากพักเล็กเติบโตมาเรื่อยๆ งานก็ยุ่งขึ้นเรื่อยๆ ตำแหน่งหน้าที่ก็ใหญ่ตาม ตรงนี้ผมเลือกแล้วครับ เสียดายไหม เราเสียดายแต่มีจุดยืนที่ชัดเจน ในฐานะสื่อหรือวงการ บางทีควรจะมีรัฐบาลสนับสนุนวงการบันเทิงสักหน่อย วงการบันเทิงบ้านเราไม่มีใครสนับสนุน แล้วก็มองเป็นธุรกิจไม่น่าสนับสนุนซะอย่างนั้น แต่ทั่วโลกเราเขามองว่าวงการบันเทิงเป็นสิ่งที่อันดับหนึ่ง แต่เราไม่เคยมี ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าไม่มีผมลุกขึ้นมาทำเมื่อไหร่วงการบันเทิงจะเจริญขึ้น และผมก็มองชีวิตความเป็นอยู่ของทุกคนด้วย